สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกของเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อผมว่าทุกคนอยากได้แหละ คือความสุขนะครับ แต่ไม่ใช่แค่ความสุขแบบประเดี๋ยวประเดานะ เป็นความสุขที่มันอยู่กับเรานานๆหน่อย เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหลายมุมเลยครับ ทั้งจากนักจิตวิทยา ปรัชญา แล้วก็มีเอ่อเคล็ดลับง่ายๆด้วย
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในโลกทุกวันนี้มันมีความกดดันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ การจะรู้สึกมีความสุขแบบต่อเนื่องจริง ๆ เนี่ย อืม ก็เป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ อย่างแนวคิดของมาร์ตินเซเล็กแมนที่เป็นนักจิตวิทยาเชิงบวกชื่อดัง และก็มีแบบจำลอง PERMA ของเขาด้วย แล้วก็มองย้อนไปดูว่า เอ๊ะ คนสมัยก่อนเขามองเรื่องความสุขกันยังไง
ค่ะ แล้วก็มีพวกเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงด้วยนะคะ
ครับ วันนี้เราจะมาลองแกะดูกันว่า จริง ๆ แล้วความสุขมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะแบบว่าสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงบ้างในชีวิตเรา มาเริ่มกันที่มุมมองทางจิตวิทยาก่อนเลยไหมครับ ของคุณมาร์ตินสเลตแมนเขาบอกว่าความสุขนี่มันซับซ้อนนะ ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ดีอย่างเดียว เขาแบ่งเป็น สาม ระดับเลย หนึ่ง คือชีวิตที่รื่นรมย์หรือ pleasant life อันนี้ก็ตรงไปตรงมาคือการรู้สึกดี สนุกสนานเพลิดเพลิน
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นระดับพื้นฐาน แต่เซลิกแมนเขาก็พบว่าความสุขที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ ที่มันอยู่ได้นานๆ มันมาจากอีก สอง ระดับ คือชีวิตที่ได้ทุ่มเท หรือ engaged life
engaged life
ค่ะ หมายถึงเวลาที่เราจดจ่อกับอะไรมากๆ ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกอินไปกับมัน จนเกิดภาวะที่เรียกว่า flow
อ๋อ flow ที่แบบว่าลืมเวลาลืมโลกไปเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ทำเลย อันนี้จะให้ความรู้สึกอิ่มเอมอีกแบบหนึ่ง
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเวลาเราทำงานอดิเรกที่ชอบมากๆ แล้วรู้สึก เฮ้ย หมดวันแล้วเหรออะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
การที่เราเข้าใจว่าเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร เราทำสิ่งต่างๆ ไปเพื่ออะไร ที่มันใหญ่กว่าแค่ความสุขส่วนตัวของเราคนเดียว
โห สองอันหลังนี่ฟังดูสำคัญจังครับ
ใช่ค่ะ เซลิกแมนบอกว่า สอง ระดับหลังนี่แหละ คือหัวใจของความสุขที่มันยั่งยืนจริง
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าแค่หาความสนุกไปวันๆอย่างเดียวอาจจะไม่พอสินะครับ ถ้าอยากมีความสุขแบบลึกๆ จริง ๆ ต้องมีทั้งความรู้สึกอินกับสิ่งที่ทำแล้วก็ต้องมีความหมายในชีวิตด้วย ไม่งั้นมันอาจจะรู้สึก เอ่อ ว่างๆ ข้างในได้
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดนี้ก็พัฒนาต่อมาเป็นแบบจำลองที่เดี๋ยวนี้คนพูดถึงกันเยอะ คือ PERMA
PERMA P E R M A
ค่ะ เป็นเหมือนกรอบที่ช่วยให้เราสร้าง well-being หรือสภาวะการเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขยั่งยืน P ตัวแรกก็คือ positive emotion อารมณ์เชิงบวก
อารมณ์ดี
ไม่ใช่แค่แฮปปี้อย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการมองโลกในแง่ดี ความหวัง แล้วก็ความสามารถในการรับมือกับอารมณ์ลบด้วย การมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเองก็รวมอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ตัว E ก็คือ engagement การมีส่วนร่วม อันเนี้ยก็คือภาวะ flow ที่เราคุยกันเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ การได้ทำกิจกรรมที่มันดึงเราเข้าไปจดจ่อ มีสมาธิกับมันทำให้รู้สึกมีคุณค่า มีชีวิตชีวา
อืม เข้าใจครับ
R คือ relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลยนะ การรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ไม่โดดเดี่ยว มีคนที่รักเข้าใจและสนับสนุนเรา
จริงครับ เรื่องเพื่อนครอบครัวนี่สำคัญจริง
M คือ meaning ความหมายในชีวิต การรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีเป้าหมาย มีคุณค่าทำเพื่ออะไรที่ใหญ่กว่าตัวเอง อาจจะเชื่อมโยงกับความเชื่อส่วนตัว หรือการช่วยเหลือคนอื่น สังคมอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ๆ ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้าย A คือ accomplishment ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำสำเร็จในแต่ละวัน หรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วทำได้ มันช่วยสร้างความรู้สึกว่า เออ เราก็ทำได้นะ เรามีความสามารถกำลังก้าวหน้า
ฟังดูครบดีนะครับ พี อาร์ เอ็ม เอ เนี่ย แต่เอ่อมันเหมือนเป็น checklist ที่เราต้องทำให้ครบทุกข้อเลยหรือเปล่าครับ กลัวจะกลายเป็นกดดันตัวเองไปอีกว่าต้องมีครบ ห้า อย่างนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้ว PERMA ไม่ใช่ข้อสอบที่ต้องทำให้ได้เต็มทุกข้อนะคะ แต่มันเหมือนกับประตูหลาย ๆ บานที่เปิดไปสู่สภาวะอยู่ดีมีสุขได้ บางช่วงเวลาเราอาจจะรู้สึกดีมาก ๆ จากเรื่องความสัมพันธ์หรือ R บางช่วงอาจจะมาจาก E คือการได้ทุ่มเทกับงาน หรือ A ความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ มันเป็นการมองว่าเออมันมีหลายทางนะที่เราจะสร้างความสุขความสมบูรณ์ให้ชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกด้านตลอดเวลาค่ะ
โอเค เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่สูตรตายตัว แต่เหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เรามากกว่า แสดงว่าความสุขเนี่ยมันสร้างได้จริง ๆ สินะครับ ไม่ใช่ว่าต้องรอโชคชะตาอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดจากแหล่งข้อมูลอื่นที่เราเจอมา ที่บอกว่า สุขเป็นก็เป็นสุข เหมือนกับว่ามันเป็นทักษะอย่างหนึ่งเลย ที่เราฝึกกันได้
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจกรอบคิดแบบนี้ มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น ว่าความสุขไม่ใช่เรื่องลึกลับ จับต้องไม่ได้ แต่มันมีองค์ประกอบที่เราพอจะวัดผลและพัฒนาได้ค่ะ
พอเรามีแผนที่จากฝั่งจิตวิทยาแล้ว ทีนี้ลองย้อนเวลากลับไปดูในประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ ว่าไอเดียเรื่องความสุขเนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยยังไงบ้าง เริ่มจากกรีกโบราณเลย พวกนักปรัชญาดัง ๆ อย่างโซเครติส เพลโต อริสโตเติล เหมือนเขาจะมองคล้ายๆกันนะครับว่า ความสุขแท้จริงมันมาจากข้างใน จากการใช้เหตุผล ควบคุมความอยาก แล้วก็การมีคุณธรรม
ใช่ค่ะโดยเฉพาะอริสโตเติลเขาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ eudaimonia คำนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่า happiness ในภาษาอังกฤษนะคะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีชั่วครั้งชั่วคราว แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ อย่างดีเลิศ มีคุณธรรม เหมือนต้นไม้ที่มันเติบโตได้เต็มที่ตามธรรมชาติของมันนะคะ
โห ฟังดูดีจังครับ แต่ผมเคยคิดว่านักปรัชญากรีกจะเน้นแต่เรื่องจิตใจข้างในล้วนๆ แต่อริสโตเติลนี่เขาก็ยอมรับเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ปัจจัยภายนอก อย่างเช่น การมีเพื่อนที่ดี สุขภาพ หรือแม้แต่ฐานะทางสังคม ก็มีส่วนช่วยให้เกิดยูไดโมเนียได้
ใช่ค่ะ เขาค่อนข้างมองตามความเป็นจริงเหมือนกันว่าปัจจัยภายนอกก็มีผล แต่แกนหลักก็ยังอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม แต่พอเข้าสู่ยุคกลางในยุโรปนะคะ อิทธิพลของศาสนาคริสต์นี่แรงมาก มุมมองเรื่องความสุขเลยผูกกับพระเจ้าเป็นหลักเลย อย่างนักบุญออกัสตินก็บอกว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่กับพระเจ้า
อ๋อครับ
ส่วนความทุกข์ต่างๆ เนี่ย มันเกิดจากการที่เราหันเหความสนใจมาที่ตัวเองหรือสิ่งของในโลกนี้มากเกินไป
แล้วก็มีโทมัส อควินัสอีกคน ที่มองว่าความสุขในโลกนี้ที่ได้จากการใช้เหตุผลหรือคุณธรรมต่างๆ เนี่ย มันเป็นแค่ความสุขแบบไม่สมบูรณ์
ค่ะ เขาเรียกว่า Felicitas
ส่วนความสุขที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ หรือ Beatitudo เนี่ย คือการได้รู้จักพระเจ้า ซึ่งจะเกิดขึ้นได้หลังความตายเท่านั้น
จะเห็นว่าจุดเน้นมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ จากคุณธรรมภายในในยุคกรีก มาเป็นศรัทธาต่อพระเจ้าในยุคกลาง มันสะท้อนว่าสังคมให้คุณค่ากับอะไร นิยามความสุขมันก็เปลี่ยนตามไปด้วย
และก็มาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่อีกครั้ง ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ที่ความคิดแบบเอ่อวัตถุนิยมเริ่มมีบทบาทมากขึ้น มีนักคิดอย่างเจเรมีเบนแทมเสนอแนวคิด สุขนิยม hedonism แบบสุดๆ ไปเลย เขาบอกว่า ความมั่งคั่งหรือเงินทองนี่แหละ เป็นตัวชี้วัดความสุขได้เลย
ใช่ค่ะ แถมยังพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครื่องคิดเลขวัดความสุข Hedonic Calculus ด้วยนะ คือพยายามจะวัดปริมาณความสุขออกมาเป็นตัวเลขเลย จากความเข้มข้น ระยะเวลา ความแน่นอนอะไรพวกนี้
โหคิดได้ไงเนี่ย
แล้วเขาก็เชื่อว่าความสุขของทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่มีความสุขแบบไหนสูงส่งกว่ากัน
แต่ลูกศิษย์เขาจอห์น สจวตมิลไม่ได้คิดแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมลแย้งว่าคุณภาพของความสุขต่างหากที่สำคัญกว่าปริมาณ เขามีคำพูดเปรียบเปรยที่น่าคิดนะคะว่า การเป็นโซเครติสที่ไม่พอใจ ยังดีกว่าเป็นคนโง่ที่พอใจ
หมายความว่ายังไงครับ
คือเขาเชื่อว่าความสุขที่ได้จากการใช้สติปัญญา การครุ่นคิด หรือการมีคุณธรรมเนี่ย มันมีคุณภาพสูงกว่าความสุขทางกาย หรือความพึงพอใจแบบผิวเผินล้วนๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ การถกเถียงเรื่องปริมาณกับคุณภาพความสุขนี่ก็น่าสนใจนะครับ แล้วแนวคิดสุขนิยมแบบนี้ก็ถูกท้าทายมากขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างการทดลองทางความคิดเรื่องเครื่องจักรสร้างประสบการณ์ Experience Machine ของ Robert Nozick
ใช่ค่ะ อันนั้นดังมากเลย เขาตั้งคำถามว่าถ้ามีเครื่องจักรที่สามารถเสียบปลั๊กเราเข้าไป แล้วสร้างประสบการณ์ความสุขสมบูรณ์แบบให้เราได้ตลอดเวลา แต่เราจะไม่รู้ตัวเลยนะว่าอยู่ในเครื่องนั้นน่ะ จะยอมเข้าไปไหม
อืมคำถามน่าคิดมากครับ แล้วผลเป็นไงครับ
คนส่วนใหญ่ตอบว่าไม่ค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับ ก็น่าจะมีความสุขดีนี่นะ
เพราะว่าลึกๆแล้วคนเราให้ค่ากับความเป็นจริงค่ะ ให้ค่ากับประสบการณ์จริง ๆ ในชีวิต ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้สุขสมบูรณ์แบบ หรือมีทุกข์ปนอยู่บ้างก็ตาม มันชี้ว่าความสุขอาจจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกพึงพอใจสูงสุดเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับการได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ด้วย
มีคำพูดที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีที่เราเจอมา แม้ทุกความสุขจะนำมาซึ่งความพึงพอใจ แต่หาใช่ทุกความพึงพอใจจะนำมาซึ่งความสุข
ใช่เลยค่ะ มันลึกซึ้งกว่าแค่รู้สึกดีจริง ๆ
แนวคิดพวกนี้ก็พาเรามาใกล้ปัจจุบันมากขึ้น ที่เริ่มมองความสุขในภาพที่ใหญ่ขึ้นระดับสังคม อย่างแนวคิดความสุขมวลรวมประชาชาติหรือ Gross National Happiness จี เอ็น เอช ของภูฏาน
ค่ะ ที่เขาไม่ได้วัดความเจริญของประเทศด้วย จี ดี พี อย่างเดียว แต่รวมถึงสุขภาวะด้านต่างๆ ของประชาชนด้วย ทั้งสุขภาพ การศึกษา สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม การปกครองที่ดี
ครับ การได้เห็นภาพรวมประวัติศาสตร์แบบนี้ มันบอกอะไรเราบ้างครับเนี่ย
มันแสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่าความสุขเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนมาก แล้วก็นิยามมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัยจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องคุณธรรมศรัทธา ความพึงพอใจทางวัตถุ มาจนถึงความหมายในชีวิต ประสบการณ์จริง และสุขภาวะองค์รวม มันสะท้อนการถกเถียงที่ไม่เคยจบสิ้นเลย ระหว่างปัจจัยภายในอย่างทัศนคติจิตใจของเรา กับปัจจัยภายนอกอย่างเช่น เงินทอง สภาพสังคม
และมันก็อาจจะไม่มีนิยามหนึ่งเดียวที่ถูกต้องที่สุดด้วยใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ การเข้าใจความหลากหลายของมุมมองเหล่านี้ มันก็ช่วยให้เรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองได้ดีขึ้น ว่าแล้วความสุขในแบบของเราล่ะ คืออะไรกันแน่
ได้เห็นทั้งแผนที่ทางจิตวิทยาอย่างเพอร์มา แล้วก็ได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ความคิดเรื่องความสุขแล้ว มันน่าทึ่งมากครับ แต่คำถามใหญ่ที่ยังค้างอยู่ในใจผม แล้วก็คงอยู่ในใจหลาย ๆ คนคือ แล้วเราจะเอาแนวคิดดี ๆ เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ได้ยังไง ให้มันจับต้องได้ ให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้บ้าง
ค่ะ อันนี้สำคัญเลยเนาะ รู้ทฤษฎีแล้วต้องปฏิบัติได้ด้วย
มาดูเคล็ดลับที่เขาว่าทำได้จริงกันดีกว่าครับ เริ่มจากเรื่องที่ดูเหมือนง่าย ๆ แต่เขาว่ากันว่าทรงพลังมากเลย คือการขอบคุณ gratitude
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลยนะคะ อย่างจาก University of California Davis เนี่ยเขาก็พบว่าแค่การฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัวเป็นประจำ มันช่วยเพิ่มระดับความพึงพอใจในชีวิตได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ทำยังไงได้บ้างครับง่าย
วิธีง่ายๆ ก็เช่น ก่อนนอนลองนึกถึง สาม เรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น หรือจะจดลงสมุดบันทึกก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะคะ แค่กาแฟอร่อยๆ ตอนเช้า เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือนิดหน่อย หรือแค่วันนี้อากาศดีก็ขอบคุณได้แล้ว
ๆ อ๋อ การขอบคุณนี่เหมือนเป็นการฝึก skill ให้ตาเรามองเห็นสิ่งดีๆ ที่มันมีอยู่แล้วในชีวิตเราใช่ไหมครับ มันก็สอดคล้องกับที่ว่า สุขเป็นก็เป็นสุขเลยนะ คือมันต้องฝึกมองฝึก ชื่นชม appreciation สิ่งรอบตัว
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการปรับมุมมองของเรานั่นเอง ต่อมาก็คือการให้ค่ะ
การให้ ให้เงินนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไปค่ะ การช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานที่กำลังท้อ การแบ่งปันความรู้ที่เรามี หรือการสละเวลาไปทำงานอาสาสมัครอะไรก็ได้ค่ะ การให้เนี่ยมันช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเอนดอร์ฟินที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกอิ่มเอมใจด้วยนะ
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า helper's high หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงกับองค์ประกอบ meaning ความหมาย และ relationship ความสัมพันธ์ใน PERMA ด้วย เพราะมันทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่น แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม จริงด้วยครับ ให้ไม่จำ รับไม่ลืม ทำแล้วมันรู้สึกดีจริง ๆ นะครับ แล้วถ้าเจอเรื่องแย่ๆล่ะครับ เรื่องที่มันบั่นทอนจิตใจเราเข้ามา เราจะรับมือกับมันยังไงดี
มีเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ คือการปล่อยวาง letting go
สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
วันนี้ยากเลยนะคะ ยากแต่ฝึกได้ค่ะ ความทุกข์ส่วนใหญ่ของเรามักจะเกิดจากการที่เราพยายามไปยึดติด หรือไปควบคุมสิ่งที่มันอยู่นอกเหนืออำนาจเรา อย่างเช่นความคิดหรือคำพูดของคนอื่น เรื่องราวในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่มันยังมาไม่ถึง
แล้วจะปล่อยวางยังไงครับ
การฝึกสมาธิการเจริญสติช่วยได้มากค่ะ มันทำให้เรารู้ทันความคิดตัวเองไม่ไหลตามมันไปง่าย ๆ หรืออาจจะลองใช้หลักง่าย ๆ ที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่าสามช่าง
สามช่าง ช่างอะไรบ้างครับ
ก็คือช่างมัน ช่างเถอะ แล้วก็ช่างหัวมันค่ะ
ฮ่าฮ่าตรงไปตรงมาดีครับ
ค่ะ คือกับเรื่องบางเรื่องที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้จริง ๆ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่แบกความทุกข์ที่ไม่จำเป็นเอาไว้กับตัวค่ะ
สามช่างนี่ฟังดูทำง่ายแต่จริง ๆ ก็คงต้องฝึกเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่พูดแล้วจะวางได้เลย มันก็ตรงกับแนวคิด be happy now ที่เราเจอมานะ คืออยู่กับปัจจุบันปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ อีกอย่างที่ช่วยได้ก็คือ การสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกให้ตัวเอง ลองหามุมเล็กๆ ของความสุขส่วนตัวดูไหมคะ
มุมเล็กๆ ของความสุข
ค่ะ อาจจะเป็นมุมกาแฟที่เราชอบนั่งตอนเช้า มุมอ่านหนังสือเงียบๆ หรือแค่การเปิดเพลงโปรดฟังระหว่างเดินทางกลับบ้าน คือการสร้างพื้นที่หรือช่วงเวลาเล็ก ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนเป็น safe zone เล็ก ๆ ของเราเอง ในแหล่งข้อมูลยังพูดถึงการใช้มัลติมีเดียสร้างพลังบวกด้วยนะ อย่างเช่น การมี playlist เพลงโปรดที่ฟังแล้วอารมณ์ดี หรือใช้แอปฝึกสมาธิอย่าง Calm หรือ Headspace มาช่วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือช่วยเยอะเลย
แล้วก็พลังง่ายๆ อย่างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนี่ก็สำคัญนะครับ เขาว่ามันช่วยได้ทันทีเลย
จริงค่ะ การดูคลิปตลกๆ เล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือแค่หาเรื่องขำๆคุยกับเพื่อน มันช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุขได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ อันนี้ถูกย้ำบ่อยมากเลยนะครับในหลาย ๆ แหล่งข้อมูล
สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องลงทุนในความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า
ลงทุนยังไงครับ
ก็คือการให้เวลาที่มีคุณภาพกับคนที่เรารักคนที่สำคัญกับเรา การพูดคุยกัน เปิดใจรับฟังกันจริง ๆ และในทางกลับกันนะคะ ก็ต้องกล้าที่จะลดหรือตัดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ toxic relationship ออกไปด้วย
อืม อันหลังนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันบั่นทอนจิตใจเราตลอดเวลา มันก็ส่งผลเสียต่อความสุขระยะยาวของเราได้ อันนี้ก็เชื่อมโดยตรงกับ R relationship ใน พี อาร์ เอ็ม เอ เลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ ความสัมพันธ์ดีๆ นี้เป็นเหมือนเสาหลักของความสุขเลยจริง ๆ นะครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ เคล็ดลับสุดท้าย
สุดท้ายค่ะ คือการเติบโตและการเรียนรู้หรือการพัฒนาตนเอง
Self development
ใช่ค่ะ การไม่หยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ หรือตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ให้ตัวเอง เช่น ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือให้จบเล่มนี้ให้ได้ หรือจะออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ สาม วัน พอเราทำได้สำเร็จไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเล็กหรือใหญ่ มันจะเกิดความรู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้นมาค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เชื่อมกับ A accomplishment ใน PERMA ที่เราคุยกันตอนแรกเลย แล้วก็แนวคิดเรื่อง growth mindset ด้วยที่เชื่อว่าเราพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ และกระบวนการนี้ทั้งหมดนะคะ ทั้งการคิดดี พูดดีทำดี อย่างที่เราคุยกันเรื่องการขอบคุณ การให้ การมีสติรู้ทันตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การท้าทายตัวเองด้วยเป้าหมายและการเรียนรู้ ล้วนส่งผลต่อเคมีในสมองของเราโดยตรงเลยค่ะ มันช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขต่างๆ อย่างเช่น โดปามีนที่มาพร้อมความสำเร็จ เซโรโทนินจากความรู้สึกสงบเป็นที่ยอมรับ หรือเอนดอร์ฟินจากการให้การออกกำลังกายเป็นต้นค่ะ
โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนจิ๊กซอว์มันต่อกันเป็นภาพใหญ่เลยนะครับ ความสุขที่ยั่งยืนเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ การวิ่งไล่ตามความสนุก ความตื่นเต้น หรือการยอมรับจากคนอื่นอย่างเดียว แต่มันเป็นการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ทั้งทัศนคติข้างในที่เป็นบวก อย่างการขอบคุณ การมองโลกในแง่ดี การมีส่วนร่วมกับสิ่งต่าง ๆ และความสัมพันธ์ที่ดี การหาความหมายและเป้าหมายในชีวิต การลงมือทำจนเกิดความสำเร็จ แล้วก็การไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดเติบโต
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันสอดคล้องกันหมดเลยนะ ทั้งหลักจิตวิทยา พี อี อาร์ เอ็ม เอ ที่เราคุยกัน ภูมิปัญญาจากประวัติศาสตร์ที่เราย้อนไปดู ถึงแม้จะปรับเรื่องความเชื่อเข้มๆออกไปบ้าง แล้วก็เคล็ดลับง่ายๆที่เราเพิ่งคุยกันไป
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจมาทั้งหมดนี่ ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ความสุขเป็นทั้งสภาวะภายในที่เราสร้างและฝึกฝนขึ้นมาได้ เหมือนกับทักษะอย่างหนึ่ง อย่างที่ว่าสุขเป็นก็เป็นสุขนั่นแหละค่ะ และในขณะเดียวกัน มันก็ได้รับอิทธิพลจากมุมมอง ปรัชญาและสภาพสังคมที่เราอยู่ด้วย อย่างที่เราเห็นจากการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์
มันไม่ใช่สิ่งที่จะลอยมาหาเราเองง่าย ๆ สินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันต้องอาศัยความตั้งใจ ความเข้าใจ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปถึงแล้วจบ แต่มันเหมือนเป็นการเดินทางที่เราเรียนรู้และปรับปรุงไปเรื่อยๆ ค่ะ
มีข้อคิดสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากจากการสำรวจข้อมูลครั้งนี้ครับ การที่นิยามของความสุข มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย ตั้งแต่เน้นคุณธรรมในตัวเอง มาเน้นศรัทธา เน้นวัตถุ จนมาเน้นประสบการณ์ ความหมาย สุขภาวะ มันทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปว่า ในโลกยุคปัจจุบันและอนาคตที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ซับซ้อนมากขนาดนี้ นิยามของความสุข มันจะพัฒนาไปสู่รูปแบบไหนกันแน่ และตัวเราแต่ละคนจะมีส่วนร่วมในการกำหนดความเข้าใจเรื่องความสุขสำหรับคนรุ่นต่อๆไปได้อย่างไรบ้าง อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ